สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงาน ระมัดระวังอาจเกิดเหตุผิดพลาดบางอย่าง ที่มีสาเหตุจากความประมาทของตัวเราเอง ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรขอให้มีสติและรอบคอบให้มากๆนะคะ ตอนนี้ถ้ามีความคิดอยากจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนงาน ขอให้คุณพิจารณาตัดสินใจให้ดีๆค่ะ อย่าวู่วาม อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเสียใจภายหลังได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน รายได้ก็พอมีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถ้าหวังเงินก้อนใหญ่อาจจะไม่ได้ตามที่หวัง ถ้าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ ถ้าเกิดความรู้สึกท้อแท้ให้อดทนค่ะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่ว่าถ้าเรามุ่งมั่นลุยกับสิ่งที่ทำอยู่ให้เต็มที่ เราก็จะสามารถพบกับความสำเร็จได้นะคะ ขอให้ใช้ความอดทนให้มากๆ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ระวังเรื่องความรักแบบลุ่มหลงมัวเมา รักแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีเหตุผล ขอให้ดึงสติตัวเองกลับมานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ ใครเข้ามาก็ให้ระวังการโดนหลอก การโดนมอมเมาทั้งหลาย และอย่าคิดเยอะคิดมากเรื่องของคู่นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เจอสักที คู่ของเรานะคะ จริงๆมีอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจะเข้ามาในชีวิตของเราเอง พยายามสร้างตัวเองให้ดีขึ้น พยายามทำบุญสร้างแต่บุญกุศลยึดมั่นในความดี อยู่ในสังคมที่ดี เดี๋ยวคนดีๆก็เข้ามาค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อ เส้นเอ็นต่างๆ หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิง ก็ระวังในเรื่องของการปวดรอบเดือนนะคะ การทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้เช่นกันค่ะ โชคลาภไม่มีค่ะ แนะนำว่าให้พักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนนะคะ